สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 3 มกราคมนะครับวันนี้สาขาวัชรพลเปิดทำการเป็นวันแรกของปีนี้ครับต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาตอนนี้ครับคิวรันไป 30-40 คันกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่ามีคันไหนบ้างยังไงบ้างเดี๋ยวดูครับแพนกล้องมาให้ดูนะครับเต็มไปหมดเลยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นนะครับคันนี้ตอนแรกมาป่ายางปรากฏว่าพอแกะยางออกมามันโดนขอบยางลูกค้าบอกว่าไม่เอาแล้วอันตรายเปลี่ยนเลย4เส้นนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทำช่วงล่างตั้งศูนย์แล้วก็คันนี้เปลี่ยนโช้ค Silver Neo Max Prime นะครับผมวันแรกก็มาเลยแล้วก็มีทำช่วงล่างด้วยนะเปลี่ยนบูชปีกนกนะครับทำชุดใหญ่ด้านฝั่งนี้ก็ยังมีรถรอทำอีกหลายคันนะรถมีไฟโชว์ไฟโชว์เกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวจะใช้เครื่องสแกนรถอ่านแล้วก็มีเบสเดี๋ยวรอใบสั่งซ่อมมานะครับส่วนรถคันนี้เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้สัญญานะครับว่าจะดูแลรถลูกค้านะครับด้วยมาตรฐานและการบริการที่ดีนะครับเดือนนี้เดือนมกราตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นไปนะครับผมรัฐบาลประกาศแล้วว่าลดหย่อนภาษี e-tax ได้นะครับร้านเรารองรับลดหย่อนภาษี e-tax แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูป้ายยังไงฝากไว้ด้วยครับผมใครมีปัญหานะครับหลังจากที่ไปเที่ยวปีใหม่มาแล้วนะครับรถขับไม่ดีรถขับมีปัญหานะครับตอนนี้เราพร้อมให้บริการเอาเข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยครับที่วัชรพลออโต้ครับ